สิ่งที่ทำให้เมืองน่านและเวียดนามมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่งก็คือทั้งสองเมืองนี้ต่างก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของนครรัฐโบราณผู้เรืองอำนาจมาอย่างต่อเนื่องเหมือนเหมือนกัน นั่นคือเวียดนามต้องตกอยู่ใต้อำนาจของจีนในยุคราชวงศ์ต่อด้วยชาติตะวันตกอย่างฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาในขณะที่น่านตกอยู่ใต้อำนาจของอาณาจักรสุโขทัยล้านนาพม่าและสยามมาเป็นลำดับ ระหว่างที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของมหาอำนาจทั้งหลายเหล่านี้ทั้งเวียดนามและเมืองน่านต่างก็ได้รับการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเลิศในทุกสาขามาโดยตลอดจนสามารถก่อร่างสร้างขึ้นเป็นศิลปะหรืองานสกุลช่างของตัวเองได้ในที่สุด นับเป็นโอกาสในวิกฤตที่ต้องแลกมาด้วยเสรีภาพแห่งรัฐและความทุกข์ทรมานของราษฎรทุกคน แต่ในความเหมือนก็ยังมีความแตกต่างอยู่ด้วยเช่นกันเพราะศิลปะเวียดนามในแบบดั้งเดิมอย่างงาน lacquer painting นั้นจะมีความโดดเด่นที่บ่งชี้ได้ถึงความเป็นตัวตนได้อย่างชัดเจน ตรงกันข้ามกับงานสกุลช่างของเมืองน่านที่ยังมีกลิ่นอายของศิลปะต้นแบบซึ่งคนน่านได้รับการถ่ายทอดมาจากทั้งสุโขทัยล้านนาและชาวไทยลื้ออยู่ค่อนข้างมากจนอาจพูดได้ว่าศิลปะสกุลน่านน่าจะเป็นงานศิลปะแบบผสมผสานมากกว่าแบบอัตลักษณ์เฉพาะตัว
น่านก็เหมือนกับอาณาจักรเล็กๆอาณาจักรหนึ่งในย่านล้านนานะฮะซึ่งมีอาณาเขตที่ติดต่อไปถึง เวียงจันทร์นะฮะที่ลาวถึงไปถึง หลวงพระบางอะไรอย่างเงี้ยและรวมทั้งจังหวัดน่านตัวน่านเองทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ของอาณาจักรน่านในยุคโบราณนะฮะซึ่งการผสมผสานหรือการรับอารยธรรมที่มาจากทั้งทางพม่าก็ดีหรือว่ามาจากทางจีนก็ดีเนี่ยนะผมว่ามันอยู่ที่การผสมผสานที่กลมกลืนแล้วก็สอดคล้องกันมากน้อยแค่ไหนและเสน่ห์ของมันเนี่ยอยู่ที่ความเข้าใจในการที่จะดัดแปลงหรือว่าเขาเรียกว่า apply ตรงส่วนเนี่ยให้เข้ามาเป็นลักษณะที่มีความอ่อนช้อย เข้ากับพื้นถิ่นนิสัยใจคอของคนในช่วง บริเวณพื้นที่นี้อย่างไร นะเราจะเห็นเลยนะฮะว่าประติมากรรมก็ดีอย่างเช่นวัดวาอารามเนี่ยถึงจะมีอิทธิพลของทางพม่าในบางส่วนแต่ว่าเขาสามารถผสมผสานรูปแบบที่เป็นแบบของเอกลักษณ์ของอาณาจักรน่านเขาเองได้อย่างมีเสน่ห์นะผมมองแล้วเนี่ยยกตัวอย่างเช่นวัดภูมินทร์เนี่ยเราจะเห็นลักษณะของสถาปัตยกรรมตัววัดเองเนี่ยเราจะเห็นมันมีการเจาะมันมีการใช้จตุรมุขซึ่งมันผิดแปลกจากที่อื่นเลยอย่างสิ้นเชิงเนี่ยซึ่งก็น่าศึกษามาก
เหตุที่ทำให้น่านไม่สามารถสร้างงานศิลปะในแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาได้ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะการตกอยู่ใต้อำนาจของอาณาจักรโบราณมาอย่างต่อเนื่องจนแทบไม่มีช่วงเวลาของความเป็นเอกราชที่ยาวนานมากพอสำหรับการคิดค้นสร้างสรรค์ศิลปะในแบบของตัวเองขึ้นมาก็เป็นได้ แต่หากเรามองในมุมกลับการถูกปกครองโดยชาติมหาอำนาจมายาวนานนับพันปีเช่นนี้นั่นย่อมแสดงให้เห็นว่าแว่นแคว้นเล็กๆท่ามกลางขุนเขาอันไกลโพ้นอย่างเมืองน่านต้องมีอะไรบางอย่างที่เหล่าอาณาจักรโบราณทั้งหลายเหล่านี้ต้องการจะครอบครอง ภายใต้ผืนแผ่นดินบริเวณดอยภูคาทางตะวันออกของเมืองน่านเมื่อล้านปีก่อนเคยมีสภาพเป็นท้องทะเลที่มีการสะสมของตะกอนเกลืออยู่เป็นจำนวนมาก หลังจากที่แผ่นเปลือกโลกสองผืนใต้ท้องทะเลได้เคลื่อนตัวเข้าหากันและดันโก่งขึ้นกลายเป็นแผ่นดินใหม่ในลักษณะของแนวสันเขาจึงยังคงมีสายธารของตะกอนเกลือจากท้องทะเลดึกดำบรรพ์เก็บซ่อนตัวอยู่ด้านล่าง หลักฐานซึ่งสนับสนุนสมมติฐานที่ว่านี้ก็คือการค้นพบสุสานหอยทะเลอายุ สองร้อย ล้านปีบนดอยภูแวและชั้นหินเกลือใต้ดินซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำเกลือท่ามกลางภูเขาสูงอันเป็นที่ตั้งของอำเภอบ่อเกลือในปัจจุบัน การผลิตเกลือสินเธาว์จากบ่อเกลือแห่งนี้มีความสำคัญมาแต่โบราณเนื่องจากแว่นแคว้นต่างๆโดยรอบไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงตุง สิบสองปันนาหรือแม้แต่หลวงพระบางล้วนตั้งอยู่ห่างไกลจากทะเลและไม่มีแหล่งผลิตเกลือเป็นของตนเอง บ่อเกลือที่นี่จึงเป็นโรงงานผลิตหลักเพื่อส่งขายให้แก่แคว้นต่างๆเหล่านี้ และด้วยความสำคัญของแหล่งเกลือภูเขาที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวนี้เองที่เป็นเหตุให้พระเจ้าติโลกราชแห่งนครเชียงใหม่ต้องยกทัพมายึดเมืองน่านในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เพื่อครอบครองเหมืองเกลือแห่งนี้เอาไว้ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญและหายากในดินแดนทางภาคเหนือ แม้กระทั่งทุกวันนี้คนเมืองน่านทุกคนก็ยังได้ใช้ประโยชน์จากบ่อเกลือโบราณของพวกเขาทั้งเพื่อการค้าและการบริโภคซึ่งยังไม่มีทีท่าว่าจะเหือดแห้งหายไปจากผืนแผ่นดินหลังจากที่ถูกตักขึ้นมาแล้วเป็นเวลาเกือบ หนึ่งพัน ปี ชาวบ้านบ่อหลวงแห่งบ้านบ่อเกลือมีภูมิปัญญาด้านการทำเกลือสินเธาว์มาหลายร้อยปีแล้วเกลือของพวกเขาถูกผลิตขึ้นจากบ่อเกลือที่ขุดตัดผ่านลำธารน้ำใต้ดินซึ่งชะล้างตะกอนเกลือออกมาจนทำให้น้ำในบ่อแปรสภาพเป็นน้ำเกลือธรรมชาติสามารถตักขึ้นมาทำเป็นเกลือสินเธาว์ที่มีแต่ความเค็มแต่ไม่มีสารไอโอดีนเหมือนกับเกลือที่ผลิตขึ้นจากน้ำทะเล ทุกวันนี้จึงต้องมีการเติมสารไอโอดีนผสมลงไปเพื่อให้เป็นเกลือที่มีแร่ธาตุครบถ้วน การต้มเกลือจะทำกันเกือบตลอดทั้งปียกเว้นเพียงช่วงเข้าพรรษาเท่านั้นที่ชาวบ้านจะหยุดต้มเกลือตามความเชื่อที่ยึดถือกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล บ่อเกลือของบ้านบ่อหลวงจะมีอยู่สองบ่อคือบ่อเกลือเหนือและบ่อเกลือใต้ด้วยขนาดที่ใหญ่โตของบ่อเกลือเหนือจึงทำให้โรงต้มเกลือหลายต่อหลายโรงของชาวบ้านมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ไม่เพียงแต่บ่อเกลือของชาวบ้านบ่อหลวงเท่านั้นที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสภาพมาตลอดเวลาหลายร้อยปีแม้แต่กรรมวิธีการผลิตพวกเขาก็ยังคงใช้รูปแบบเดิมๆที่บรรพบุรุษถ่ายทอดเอาไว้ให้มาจนกระทั่งทุกวันนี้ ภายในโรงเรือนที่ปิดมิดชิดจะมีเตาขนาดใหญ่ที่ขึ้นรูปจากดินเหนียวเพื่อวางกระทะโลหะใบใหญ่ตรงบริเวณเหนือกระทะจะแขวนตะกร้าสานไม้ไผ่เอาไว้สำหรับใส่เกลือที่ผลิตได้ วิธีการทำจะเริ่มจากการตักน้ำเกลือจากบ่อใส่ลงในกระทะที่รองด้วยใบตองนำกระทะขึ้นตั้งบนเตาต้มนานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงรอจนน้ำในกระทะค่อยๆแห้งลงไปจนเหลือเพียงเกล็ดสีขาวๆของผลึกเกลือ จากนั้นจึงตักเกล็ดเกลือที่ได้จากการต้มไปพักไว้ในตะกร้าสานไม้ไผ่ที่แขวนไว้อยู่เหนือกระทะเพื่อผึ่งให้แห้งน้ำเกลือหนึ่งกระทะจะต้มได้เกลือสินเธาว์ประมาณสิบกิโลกรัม ปัจจุบันเกลือของบ้านบ่อหลวงยังถูกนำมาแปรรูปให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลผิวพรรณเช่นเกลือขัดผิวที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม ในวันแรมเก้าค่ำเดือนห้ากลางเดือนกุมภาพันธ์ ชาวบ้านที่นี่จะจัดงานเฉลิมฉลองศาลเจ้าพ่อบ่อหลวงอันศักดิ์สิทธิ์ โดยทุกสองปีจะทำพิธีเซ่นไหว้ด้วยหมูและทุกสามปีจะเซ่นไหว้ด้วยควายหมุนเวียนสลับกันไปเช่นนี้เพื่อเป็นการตอบแทนความเมตตาที่ได้ประทานเกลือให้แก่ชาวบ้านได้มีกินมีใช้ตลอดมาเกือบ หนึ่งพัน ปี แม้ทุกวันนี้อิทธิพลของเกลือในเมืองน่านจะไม่ได้ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจเหมือนอย่างแต่ก่อนแต่ทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างอื่นก็ค่อยๆเพิ่มบทบาทความสำคัญและเข้ามาแทนที่ทั้งยังช่วยสร้างแรงจูงใจให้ผู้คนจากต่างถิ่นหลั่งไหลเข้ามายังเมืองเล็กๆแห่งนี้เพิ่มมากขึ้นทุกปี
น่านเป็นเมืองเก่าที่ยังมีชีวิต ยังมีลมหายใจอยู่เมื่อเราหลุดเข้ามาในตัวของจังหวัดน่านเนี่ยเหมือนเรา ชะลอเวลาลงไปนิดหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆเคลื่อนไหวค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเย็นลงไปด้วยนะครับด้วยสถาปัตยกรรมด้วย ศิลปะวัฒนธรรมของตัวเมืองน่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัด เวียง หรือแม้แต่ สถานที่เก่าแก่ต่างๆของน่านเนี่ยก็จะสามารถที่ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆของน่านไปในตัวด้วย น่านถือว่า เป็นเมืองหลวงเป็นเมืองของ ประวัติศาสตร์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน่านเองเลยนะครับถ้าอยากรู้ว่าวัฒนธรรมล้านนาเป็นอย่างไรต้องมาเรียนรู้ที่น่านนะครับ น่านมีเอกลักษณ์ ประจำของจังหวัดน่านเองเนี่ยที่อย่างตัวผมเองจะรู้สึกก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปวัฒนธรรมเองรวมไปถึงธรรมชาติที่งดงามของเมืองน่านเนี่ย โดยเฉพาะอย่างดอยเสมอดาวเนี่ยผมจะชอบมากชอบเป็นกรณีพิเศษเลยเพราะมีความรู้สึกว่า เหมือนเราหลุดขึ้นมา อีกโลกหนึ่ง
ความงดงามของสภาพภูมิประเทศที่แวดล้อมไปด้วยทิวเขาและยอดเขาอันสลับซับซ้อนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ท้าทายเหล่าบรรดานักเดินทางซึ่งมีใจรักป่ารักธรรมชาติได้เข้ามาสัมผัส แทบไม่น่าเชื่อว่าเมืองน่านเล็กๆแห่งนี้จะเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติของไทยมากถึงเจ็ดแห่ง โดยแต่ละอุทยานก็จะมีจุดขายและสโลแกนในการโปรโมทด้านการท่องเที่ยวที่แตกต่างกันออกไป เช่น ชมผาชู้ดูทะเลหมอกที่อุทยานแห่งชาติศรีน่าน ชมทะเลหมอกและดอกซากุระบานที่ขุนสถาน ตะวันลับฟ้าเหนือผาช้าง สัมผัสบรรยากาศรุ่งสางบนดอยวาว นอนนับดาวเต็มท้องฟ้าณดอยเสมอดาว ดูชมพูภูคาเบ่งบานที่ดอยภูคาเป็นต้น แต่กิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยวเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นผลพลอยได้หลังการเปิดอุทยานเสียมากกว่า เหตุผลสำคัญน่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ผืนป่าที่มีอยู่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้ถูกตัดโค่นทำลายจากชาวบ้านและกลุ่มนายทุน ถึงกระนั้นก็ตาม ภาพของภูเขาหัวโล้นในเขตอำเภอสันติสุขที่ยังมีปรากฏตามสื่อสังคมออนไลน์ก็เป็นประจักษ์พยานที่แสดงให้เห็นว่ายังคงมีการหักร้างถางพงกันอยู่เป็นจำนวนมากในพื้นที่ป่าต้นน้ำของจังหวัดน่านทั้งที่ได้มีการประกาศพื้นที่อุทยานให้ครอบคลุมไว้แล้ว อีกเหตุผลหนึ่งสำหรับการประกาศพื้นที่อุทยานก็คือเพื่อป้องกันการขยายเขตอิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งครั้งหนึ่งเคยเข้ามาจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธอยู่ตามเทือกเขาสูงของจังหวัดน่านเช่นดอยผาจิหรือดอยวาวที่สามารถจะเชื่อมต่อไปยังฐานที่มั่นสำคัญเขตงานหลวงน้ำทาของพรรคคอมมิวนิสต์สายจีนในประเทศลาวได้ไม่ยาก จากสภาพภูมิประเทศซึ่งหนาแน่นไปด้วยแนวสันเขาสูงสูงต่ำๆนี้เองที่ทำให้เมืองน่านมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันงดงามและส่วนใหญ่ยังคงความบริสุทธิ์อยู่มาก ระหว่างการเดินทางขึ้นสู่ยอดดอยแทบทุกแห่งนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสกับความเขียวสดของกำแพงป่าที่ขึ้นเบียดเสียดกันจนแน่นทึบไปตลอดทั้งสองข้างทางอันสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินและพันไม้ป่าที่ขึ้นอยู่ในเขตนี้ ภายในป่ายังมีความหลากหลายทางชีวภาพด้านพืชพันธุ์บางชนิดเบียดแทรกตัวอยู่ด้วยโดยเฉพาะที่บริเวณเทือกเขาของดอยภูคาซึ่งมีต้นชมพูภูคาพันไม้ที่มีอยู่เพียงสกุลเดียวและชนิดเดียวในโลกซึ่งเชื่อว่าหายากและใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากพื้นพิภพ เต่าร้างยักษ์ก็เป็นปาล์มหายากและใกล้จะสูญพันธุ์อีกชนิดหนึ่งซึ่งพบเฉพาะดอยภูคาเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ส่วนที่อื่นๆคาดว่าอาจจะมีขึ้นอยู่ตามป่าดิบเขาในเขตเมืองหลวงพระบางของประเทศลาว ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าเช่นนี้ทำให้มีความชื้นสูงช่วงฤดูฝนและฤดูหนาวจึงมีทะเลหมอกปกคลุมตามยอดดอยต่างๆโดยเฉพาะในฤดูหนาวนั้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินเขาเพื่อพิชิตยอดดอยและสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอย่างดอยเสมอดาวดอยภูคาและอุทยานแห่งชาติขุนสถานซึ่งเป็นลานชมดาวและหุบเขาแห่งสายหมอกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด แม้แต่เส้นทางที่นำไปสู่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็ยังมีธรรมชาติสองข้างทางที่น่าตื่นตาตื่นใจเช่นเส้นทางจากอุทยานแห่งชาติดอยภูคาไปยังอำเภอบ่อเกลือโดยด้านหนึ่งจะเป็นป่าทึบส่วนอีกด้านกลับเป็นบรรยากาศในแบบพาโนรามาที่จะมองเห็นแนวสันเขาอันสลับซับซ้อนไปจนสุดสายตานับเป็นเส้นทางขับรถที่สวยงามมากเส้นหนึ่งของเมืองไทย เกาะแก่งต่างๆที่ปรากฏรูปอยู่ตามลำน้ำสายหลักทั้งเจ็ดสายและลำน้ำสาขาอีกนับไม่ถ้วนก็เป็นอีกหนึ่งทรัพยากรทางธรรมชาติที่สร้างชื่อให้แก่เมืองน่านมายาวนาน ทุกวันนี้ความกลาดเกลี้ยวของกระแสน้ำในลำน้ำว้าก็ยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถในการบังคับเรือของนักผจญภัยทั้งมือใหม่และมืออาชีพอยู่เสมอ สายน้ำว้าช่วงตอนบนที่ยาวประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรจะมีความเชี่ยวกรากและอันตรายเส้นทางเต็มไปด้วยหินใต้น้ำและเกาะแก่งขนาดใหญ่จึงเหมาะสำหรับนักล่องแก่งที่มีความเชี่ยวชาญ ถัดลงมาเป็นช่วงตอนกลางมีความยาวราว แปดสิบ กิโลเมตรนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับความท้าทายในเกาะแก่งต่างๆกว่า หนึ่งร้อย แห่งที่ไม่มีความรุนแรงมากนักจึงเหมาะสำหรับนักล่องแก่งทุกประเภท ส่วนสายน้ำว้าตอนล่างซึ่งมีความยาวเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตรจะเป็นเส้นทางล่องแก่งประเภทชมป่าสวยมองน้ำใสที่ไม่มีความรุนแรงอะไรจึงเหมาะสำหรับการนั่งชมธรรมชาติไปตลอดสองข้างทาง โตรกทานที่พาดผ่านผนังหินของวังศิลาแลงแห่งอำเภอปัวก็เป็นอีกหนึ่งอันซีนทางธรรมชาติแห่งใหม่ของเมืองน่านซึ่งเกิดจากรอยแยกของแผ่นดินขนาดใหญ่และถูกกระแสน้ำไหลพาดผ่านเป็นเวลานานเกิดเป็นริ้วรอยอันมหัศจรรย์บนพื้นผิวของผนังหินจนดูคล้ายกับลายแปรงบนภาพวาดเขียนสีขนาดใหญ่ของจิตรกรเอกระดับโลก บนลำน้ำสายใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทุกสรรพชีวิตของเมืองน่านยังก่อเกิดเป็นตำนานทางวัฒนธรรมประเพณีด้านการแข่งเรือยาวอันเลื่องชื่อ ประวัติการแข่งเรือยาวของเมืองน่านไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดมีเพียงตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาว่าในอดีตเจ้าผู้ครองนครน่านได้มีบัญชาให้ขุดเรือจากต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่ที่มีทั้งความใหญ่และความยาวสามารถวางสำรับกับข้าวได้ถึงหนึ่งร้อยสำรับ หลังจากนั้นจึงทำการผ่าลำต้นออกเป็นสองซีกแล้วขุดเป็นเรือขึ้นมาได้สองลำ ลำหนึ่งชื่อว่าเรือท้ายล่าเนื่องจากไม่มีหางเรือส่วนอีกลำชื่อว่าเรือตาตองเพราะลูกตาพญานาคซึ่งติดอยู่ที่หัวเรือทำมาจากทองเหลือง เชื่อกันว่าเรือทั้งสองลำนี้เป็นต้นแบบเรือแข่งของเมืองน่านที่มีลักษณะเพรียวยาวส่วนหัวเรือแกะสลักเป็นรูปพญานาคลงสีสวยงามหางเรืออ่อนช้อยประดับด้วยลวดลายประดุจหางพญานาค การแข่งเรือยาวประเพณีของจังหวัดน่านเป็นประเพณีใหญ่ที่สืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณกาลเดิมจัดในประเพณีตานก๋วยสลากเพื่อความสนุกสนานหลังเสร็จพิธีกรรมทางศาสนาจนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงเปลี่ยนมาจัดอยู่ในประเพณีทอดกฐินสามัคคีหลังวันออกพรรษาของทุกปีจนถึงปัจจุบัน